สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยละกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่ง สาม Fever ระบบ auto บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเล่นได้จ่ายครบทุกสตางค์ชื่อนี้การันตีความชัวร์ที่ หนึ่ง สาม Fever ครับผมนะฮะ วันนี้จะมารีวิวสล็อตเหมือนเดิมนะครับ เกมสล็อตนะครับกับค่าย พี จี นะครับอ่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมเก่าหน่อยละกันนะครับ เป็นเข้ากับปัจจุบันนะครับ ที่ได้รับความนิยมสูงในไทยนะครับ ก็คือมวยไทยนั่นเองนะครับอ่าใครจะไม่รู้จักนะครับตะวันฉายรถถังอะไรอย่างนี้นะฮะวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นเกมเกี่ยวกับมวยนะครับ ก็คือมวยไทยแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับนี่ฮะหน้าตาเกมมวยไทยนะฮะ <laughs> ในรูปน่าจะ ไม่น่าใช่บัวขาวนะ เพราะว่าไม่ค่อยดำเท่าไหร่ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ เข้ามาที่มวยไทยแชมเปี้ยนเรียบร้อยนะครับ เป็นแชมป์มวยไทยนะฮะแปลเป็นไทยออกมานะครับ โอเคนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับ ไปดู กฎกติกาคร่าวๆก่อนละกันนะครับ สัญลักษณ์ทั่วไปนะครับ สัญลักษณ์โป๊กเกอร์นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ สัญลักษณ์รูปภาพจะมีทั้งหมด หก ตัวนะครับ จะมีสัญลักษณ์พิเศษรูปภาพพิเศษนะฮะสองตัวนะครับ ก็คืออ่าแดงกับน้ำเงินละกันนะครับ เป็นกรอบแดงกับน้ำเงินนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ สัญลักษณ์ Y นะครับ มี หนึ่ง ตัวแล้วก็ scatter หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับ อ่ะฟีเจอร์นักสู้นะครับ เมื่อสัญลักษณ์นะครับที่เป็นกรอบแดงหรือว่ากรอบน้ำเงินนะครับหนึ่งตัวหรือมากกว่านั้นนะปรากฏในที่ใดก็ตามนะครับ มันจะเริ่มเป็นนักสู้นะครับ ก็จะสุ่มนะครับ สัญลักษณ์ Y ออกมานะครับ ตามตำแหน่งที่เลือกนะครับ จะเป็นแบบสุ่มนะ จะไม่ได้เลือกเองนะฮะอ่ะก็ตามนี้เลยง่าย ๆนะครับ เมื่อรูปอ่าสัญลักษณ์กรอบแดงหรือน้ำเงินออกมา จะสุ่มสัญลักษณ์ Y นะครับ ฟีเจอร์การหมุนฟรีนะครับ ก็เริ่มต้นด้วย scatter สาม ตัวก็จะเข้าฟรีหมุนนะครับ ก็จะมี สาม สี่ หรือ ห้า ตัวที่ปรากฏในตำแหน่งใดก็ตามนะครับ จะเริ่มฟีเจอร์การหมุนฟรี โดยการหมุนฟรีจะเป็น แปด รอบ สิบสอง รอบ แล้วก็ สิบห้า รอบตามลำดับนะครับ แล้วก็เมื่อได้สัญลักษณ์ Y สะสมมาเรื่อยนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Y คงที่นะครับ ก็จะอยู่ในเพลานั้นไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ จนกว่า combo จะจบการหมุนฟรีนะครับ ก็คือสะสมยิ่งสะสม เต็มกระดานได้นะครับ ยิ่งแตกดีนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับ ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะกันนะครับสำหรับ นักลงทุนแบบ ใจร้อนๆหน่อยนะครับ เกมนี้ไม่มีซื้อฟีเจอร์นะครับ นั่นเองนะครับ หรือว่าซื้อ free spin นะครับ ไม่มีทางลัดใดๆนะครับ แล้วแต่ดวงเวรกรรมวาสนานะฮะอ่ะเดี๋ยวหมุน auto มือไปก่อนแล้วกันที่ bet หนึ่งบาทนะครับ แล้วก็ปรับมา สอง บาทนะครับ เปิด auto นะฮะอ่ะถือว่าหน้าตาเกมนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคนะฮะ แล้วก็เป็นเหมือนสนามมวยแล้วก็เป็นเชือกนะครับ เป็นกรอบตารางให้ เนี่ยฮะ เมื่อกรอบสัญลักษณ์ที่เป็นกรอบสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือน้ำเงินนะครับ มันจะสุ่มสัญลักษณ์ Y ออกมาให้นะฮะ อ่า ในเพาเพาเพาใดเพาหนึ่งนะ จะไม่ได้ระบุเพานะครับ มันเป็นการสุ่มนะฮะ อันนี้ต้องลุ้น scatter นะครับ ทั้งหมด สาม ตัว สาม ตัวขึ้นไปนะฮะ อืมอืดๆเหมือนกันนะกำลังนิ่งอยู่เลย อันนี้ผมยัง auto มืออยู่นะ ยังไม่ได้เปิดออตรง auto นะฮะ อืม นี่ฮะ เห็นไหมเป็นเข็มขัดนะฮะ ก็จะเป็น Y Y เป็นรูปเหมือนสัญลักษณ์เข็มขัดนะฮะ ก็ถ้าแบบว่ามันมีตัวจ่ายที่เต็มกระดานนะฮะแล้วก็มีนักมวยออกมานะครับที่เป็นกรอบนะครับมันจะสุ่ม Y มาแล้วก็มีโอกาสแตกคูณเยอะเหมือนกันเกมนี้นะฮะผมเคยเล่นนะครับแล้วก็เลยกลับมารีวิวเพราะว่ากระแส เกมมวยนะครับเยอะมากอ้าว scatter สามตัวโผล่มานะฮะมัวแต่พูดนะครับได้หมุนฟรีแปดรอบนะฮะ อ่ามาดูกันนะครับว่าฟีเจอร์การหมุนฟรีเป็นยังไงนะครับไม่ต้องรอนานละนะครับเข้าไวเหมือนกันนะฮะ ปึ๊บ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 นี่กรอบน้ำเงินนะครับกรอบแดงก็จะสุ่ม combo Y ออกมานะครับก็จะอยู่จนตรงนี้นะครับจนกว่าจะจบนะฮะจบการหมุนฟรีในรอบนี้นะครับมันจะไม่ไปไหนนะ อ่ามันก็จะสะสมไปเรื่อยนี่ฮะโอ้ได้สิบบาทนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมเราต้องลุ้นต้องลุ้นสัญลักษณ์ตัวนั้นออกมาให้มันเต็มกระดานอ่ะนี่ฮะเป็นรูปนักมวยใส่เข่าเข้าไปนะครับเพิ่ม combo Y เข้ามานะฮะ เราเหลืออยู่สองฟรีนะครับจังหวะนี้ได้สิบสี่บาท อือหือเต็มแปลนนะครับ bet สามบาทได้หกสิบสี่บาทโอเคอยู่นะ นะครับ เต็มแปลนเต็มกระดาน <laughs> อีกสุดท้ายนะครับโอ้ยจังหวะสุดท้ายนะครับได้ยี่สิบเจ็ดบาทนะมันยังสะสมไม่เต็มนะ อืม ได้รางวัลในรอบนี้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเบทสามบาทนะครับก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดนะฮะ อ่ะผมตั้งออโต้ไว้ห้าสิบทีเดี๋ยวขออนุญาตให้มันหมดแล้วกันนะเพื่อ เราจะฟุกเข้าไป ได้หมุนฟรีอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ ใครที่ชอบดูมวยก็ลองมาเล่นดูนะฮะเกมนี้ผมว่าถ้าจังหวะดีเข้าถูกจังหวะมันก็จ่ายดีเหมือนกันนะ มันไม่ได้แบบว่าไม่จ่ายไม่จ่ายเลยนะครับแต่ว่าเป็นเกมเก่านะ ฟีเจอร์ก็แบบหลายๆคนก็อาจจะชอบแบบนี้หลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบนะฮะ <laughs> ก็ให้มันเหมาะสมนะครับช่วงนี้อ่ะตะวันฉายนะฮะดังนะครับรถถังนะฮะจิตเมืองนนท์ดังนะฮะ ก็เลยยกเกมมวยมานะครับมาให้เล่นนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะเกมที่ผมมารีวิวทุกเกมนะที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะฮะทุกเกมล้วนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับเพราะว่า อะไรที่เป็นการลงทุนในโลกนี้นะครับมันมีความเสี่ยงเสมอนะฮะอ่ะเหลืออีกเก้าทีนะครับ น่าจะเกลือนะฮะ <laughs> น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะก็ กำไรไม่เยอะนะครับ กำไรไม่เยอะก็น่าจะซื้อน้ำอะไรได้สักแก้วอยู่นะตอนนี้ สำหรับกำไรนะ ทุนผมไม่ต้องพูดนะฮะ ทุนเนี่ยเราไว้เล่นเรื่อยๆ อ่ะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็ พอละออโต้มือนะครับหมุนให้เหลือห้าร้อยยี่สิบบาทนะฮะ ทุนผมมาประมาณสี่ร้อยสี่ สี่ร้อยเอ้ย สี่พันสี่ร้อยห้าสิบสี่นะครับ ตอนนี้ได้มา สี่พันห้าร้อยยี่สิบ กำไรน่าจะราวๆ หกสิบเจ็ดสิบบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวละกันนะ ผมก็จะไม่ต่อนะครับ ถือว่าเรามารีวิวเกมนะครับ ไม่เน้นกำไรนะครับ เน้นรีวิวนะครับ สำหรับเกมนี้ผมก็มองว่านะครับ ในการเล่นครั้งนี้นะ จ่ายยากนิดนึงนะครับ ตัวอัตราจ่ายไม่ค่อยมานะฮะ ก็แล้วแต่พิจารณาเลยละกันนะครับ ใครที่อยากเล่นนะครับ ก็ มาเล่นได้นะครับ ค่าย พี จี นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับเกมมวยไทย แชมเปี้ยนนะครับ ใครที่อยากเล่นก็มาเล่นได้นะครับ อ่ะ ก็เป็นว่านะครับ ใครที่อยากเล่นนะครับ ก็แนะนำมาเล่นได้ที่หนึ่งสาม Fever ระบบออโต้บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเล่นได้จ่ายครบทุกสตางค์ชื่อนี้การันตีความชัวร์ที่หนึ่งของสาม Fever นะครับ ผมก็มารีวิวเกมสล็อตนะครับ เกมทุกเกมที่ผมมารีวิวมีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้งนะฮะก่อนว่านะครับคลิปนี้ผมนะฮะต้องลาไปก่อนนะครับ มารอดูว่าคลิปหน้านะครับ ผมจะเอาเกมอะไรมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันอีก คลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ